สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องประกายแก้วนะคะ กับพี่ควานนะคะ ทักทายหน่อยประกายแก้ว หาของกินอย่างเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ควานจะพาเดินเล่นนะคะวันนี้ เดินกินหญ้านะคะ
เฮ้ย
อืมก็สวนผักของคุณยายนะคะ ตอนนี้คุณยายก็ยังกลับสุรินทร์อยู่นะคะ ยังไม่ได้มานะคะ ไปดูแล คุณยายทวดนะคะ
ปะปะ
เจียงตู้ชิดเจียงตู้ พาน้องประกายแก้วเดินเล่นนะคะ
โอ้ย
เดินกินหญ้ารอบๆ
กินแล้วเลย
อันนี้เป็นหญ้าธรรมธรรมชาตินะคะ
กินโอ้ย โอ้ย โอ้ย
อันนั้นก็พี่ใบเฟิร์น
ใหญ่
<laughs> ประกายแก้วบอกไม่มีอะไรกินเลย ไปอาบน้ำดีกว่า อืมเดินอ้อมเลยนะคะ เดินอ้อมหาของกินเล่นนะคะ น้องประกายแก้ว เดินเล็มหญ้าก่อนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ข้าง อ่า อ่างอาบน้ำนะคะ
ปะ ปะ
โอ้ย จะไปหักต้นบักฮุงเขานั่น ไปนะจ้า ไปอาบน้ำนะคะ <laughs> เมื่อก่อนที่ประกายแก้วอยู่อีกสวนหนึ่งนะคะ เคยเดิน เคยเดินตกบ่อครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นอะไรมากนะคะ ตก ตกสองขาหน้านะคะ พี่ใบเฟิร์นก็อาบน้ำแล้วนะคะ บรรยากาศวันนี้นะคะ แดด จ้าเลยนะคะ ล้างตาด้วยค่ะ ล้างตาด้วย น้ำตาไหลนะคะ ไม่ค่อยได้นอนช่วงฝนตก พี่ใหญ่ของเราก็ไปแล้ว เดินนำหน้าเลยนะคะ จะไปอย่างเดียวเลยนะคะ
ดู ดูแต่หางเหรอ
ไม่ได้เอาเพซ่ามา สระหางให้เนี่ย
ดูเลย โอ้ย
ต้องอยู่ด้วยกันนะคะ เล่นน้ำก็ต้องเล่นด้วยกัน โอ้ยหางจะหลุดแล้วประกายแก้วเอ้ยอย่าถูแห้งหลาย
อืม ถอย ถอย ถอยมา
ทางนู้นยืนนิ่งเลยนะคะ โอ้แดดแรงมากเลยนะคะวันนี้ ฮัลโหล
แล้ว
โบกมือทักทายนะคะ
เอ๊ะ ถอย
คันหาง เดี๋ยว ไปอีกแล้วนู่น
ถอย ถอยมา ไปไหนฮะ ถอย ถอย
พี่ใบเฟิร์นนะคะ สาวอวบของเรา อวบระยะสุดท้ายแล้วนะคะ มีการรังเกียจน้ำอีกนะคะ ค่อยๆเดินค่ะ โอ้ นุ่นมงคลมาแต่เช้าเลยวันนี้มงคลมารายงานตัวแต่เช้าเลยนะคะ สองสาวของเรามาสายนิดหน่อยนะคะวันนี้ จนแดดออกจ้าเลยนะ นี่ก็น้องมงคลมงคลโอเคไหม ทางนู้นก็ถูใหญ่เลยนะคะ อาบน้ำเสร็จก็ถูต่อนะคะ
ถอย ถอยมา
ฟังไหมพี่ควานพูดฟังไหม ไม่ได้ยินนะคะ อาจจะมีการใช้เสียงนะคะ
มา มา มาจับประตูมา
จะชวนพี่เล่นอย่างเดียวเลยประกายแก้วอะ พี่ใบเฟิร์นเขาเข้าที่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นที่ของน้องประกายแก้วอยู่ฝั่งนี้นะคะ ไป ถูก่อน
ซื้อมากันหน่อย เออ ถอยมา
ชวนเล่นอีกแล้วชวนเล่นอีกแล้ว โอ้
โอ้
พี่ใบเฟิร์น
เดี๋ยวบอก ฮะ ฮะ ดู
ถูถู ถูเร็ว จะไปเล่นกับพี่อย่างเดียวเลย
เฮ้ย
พี่เขาก็ไม่ได้สนใจนะคะ พี่เขาจะกินหญ้ากินสับปะรด
โอ้ย โอ้ยดู ถอยมา
<laughs> พี่ควานพูดไม่ฟังเลยนะคะ อาจจะมีการใช้เสียงนะคะ ค่ะคลิปนี้นะคะก็มารายงานตัวตอนเช้านะคะกับสองสาวนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะขออนุญาต ปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ นะคะ
เอา
เป็นกำลังใจให้น้องทั้งสองเชือกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โอ้ตีหางเลยประกายแก้ว ตีหางโชว์อีกแล้ว มันจะรูด ดูสิคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ